สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวสารของคริปโตนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Immutable X หรือว่า IMX เนาะแล้วก็ Solana รวมถึง Luna Classic ด้วยนะครับผมก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมรวบรวมมาในวันนี้เพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะรวมถึงตอนนี้ Bitcoin ค่อนข้างคึกคักนะครับเรียกได้ว่าโตมาวันเดียว 10% ถือว่าหาได้ยากนะครับเพราะว่าถ้าจะเอาโตมาวันเดียว 10% เนี่ยต้องย้อนกลับไปในช่วงเดือนโอ้โหช่วงเดือน 2 เลยหรือว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเลยเนาะ โอ้โหเรียกได้ว่าช่วงนี้ถือว่าคึกคักอยู่พอสมควรสำหรับตลาดคริปโตในขณะนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับซึ่งช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าตลาดคริปโตก็กลับมาคึกคักกันอีกรอบนึงนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้ Bitcoin ก็ทะลุ 22,000 นะถือว่ายิ้มได้เลยนะครับผมสำหรับชาวคริปโตเนาะก็เลยได้ส่งผลในเอาคอยหลายๆตัวก็โตมาเป็น Double Digit หรือว่าหลัก 10% ขึ้นไปนะครับแล้วก็ล่าสุดทางพี่ใหญ่นะครับผมพ่อใหญ่คุณไมเคิลเซลเลอร์นะครับก็เรียกได้ว่าล่าสุดทางบริษัท MicroStrategy ของเขานะครับเตรียมที่จะขายหุ้นนะครับกว่า 500 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อที่จะเอาไปซื้อ Bitcoin นั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ได้ยื่นในเรื่องของเอกสารต่างๆให้กับทางกลต.ที่ทางสหรัฐอเมริกากันแล้วนั่นเองในขณะนี้นะก็ต้องรอดูว่าจะมีประกาศจากคุณ Michael Saylor เมื่อไหร่นะครับผมว่าทาง MicroStrategy ได้ซื้อ Bitcoin ขึ้นไปอีกนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับ MicroStrategy ก็ถือ Bitcoin ราวๆกว่า 129,000 เนาะซึ่งถ้ามีการซื้อสำหรับ 500 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐจริงๆเนี่ยก็จะส่งผลให้ MicroStrategy จะถึง 130,000 Bitcoin ขึ้นไปนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ใหญ่มากๆแล้วก็ถือ Bitcoin เยอะมากๆนะครับซึ่งทิ้งห่างบริษัทระดับ 2 อย่าง Tesla ถืออยู่แค่ 10,000 Bitcoin นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งบริษัทเลยกันที่ bullish เต็มที่เลยนะครับซึ่งก็เลยได้ว่าถ้าใครอยากจะซื้อ Bitcoin แต่ไม่อยากไปสมัคร Crypto Exchange เนี่ยก็เลยได้ว่าถ้าซื้อหุ้น MicroStrategy เนี่ยก็คล้ายๆกับซื้อ Bitcoin นะ <laughs> เพราะว่าถือ Bitcoin ค่อนข้างเยอะแล้วก็หุ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตหรือว่าลดลงเนี่ยไปตามๆราคา Bitcoin ด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ CPI Data ที่ทางสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับก็เลยได้ว่าจะประกาศในวันนี้ช่วงค่ำๆนะก็ต้องรอจับตากันดูอย่างใกล้ชิดนะฮะอาจที่จะมีการผันผวนอะไรบางอย่างยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับในเรื่องของเงินเฟ้อจากทางสหรัฐอเมริกากันนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเราดูในเรื่องของความคิดเห็นและกันเนาะสำหรับชาวเน็ตนะฮะเขาก็มองว่าโอเคส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าน่าที่จะ ต่ำนั่นแหละนะครับผมรู้ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายซึ่งถ้า inflation มันต่ำลงมาจากเดิมเนี่ยก็น่าที่จะส่งผลให้ตลาดเกิดความคึกคักหรือว่ามีในเรื่องของการพัมเกิดขึ้นนะครับอันนี้ชาวเน็ตคิดเห็นกันอย่างนี้นะครับผมซึ่งหลังจากที่มีการประกาศในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนี่ย แล้วก็จะมีในเรื่องของ FOMC meeting นะครับวันที่ 20 21 นั่นเองนะครับผมก็หลายคนก็คาดกันว่าน่าที่จะ ขึ้นราวๆ 0.75% นั่นแหละนะครับก็คิดว่าเป็นแบบนั้นนะถ้าไม่ได้ขึ้นเกินหรือว่าไม่ได้เป็นแบบ 1.2 หรือว่าโหดอย่าง เกิน 1 ขึ้นไปเนี่ยก็น่าที่จะทำให้ตลาดไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจนะครับ ซึ่งถ้าต่ำกว่า 0.75 ก็น่าลุ้นว่าตลาดจะมีปฏิกิริยากันยังไงนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้สำหรับทางเฟดก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับสำหรับผมก็มองว่าถ้ามีการปรับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย หรือว่าแบบต่ำกว่าที่คาดเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ความแข็งของเงินดอลลาร์มีโอกาสจะ drop ลงมาได้เนาะซึ่งถ้า DXY หรือว่า Dollar Index drop ลงมาจริงๆเนี่ยก็น่าจะส่งผลที่ดีต่อตลาดสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง CNBC กันบ้างนะครับก็ล่าสุดได้พาดหัวข่าวเนาะสำหรับ Bitcoin ที่ทะลุ 22,000 นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองในขณะนี้ก็เป็นในเรื่องของ Ethereum Merge นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเลื่อนกันมานานแล้วเนาะแล้วก็หลายคนจับจ้องตาเป็นมันถือว่าเป็นอีเวนท์ที่สำคัญมากๆนะครับขอย้ำอีกทีว่าสำคัญมากๆเนาะที่จะเกิดขึ้นอีกวัน 2 วันนี้นะครับผมสำหรับการเปลี่ยนจาก Proof of Work กลายไปเป็น Proof of Stake สำหรับ Ethereum ที่ถือว่าเป็นหนึ่งบล็อกเชนที่ใหญ่ที่สุดแล้วนั่นแหละนะครับผมรองจากทาง Bitcoin เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็จับตากันด้วยในขณะนี้นะครับผมซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของข้อมูลเนาะซึ่งการที่เปลี่ยนจาก Proof of Work กลายเป็น Proof of Stake เนี่ยก็จะทำให้การขุดเนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานที่เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนั่นแหละนะครับผมซึ่งก็น่าที่จะถูกใจสำหรับเม็ดเงินจากทางสถาบันหรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่โอเคอาจที่จะมีปัญหาในเรื่องของ ESG เนาะหรือว่าการรักโลกนั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ถ้า บริษัทที่ลงทุน ทำร้ายโลกเนี่ยก็อาจที่จะเป็นหนึ่งเรื่องที่โอเค ก็มีบางบริษัทอาจที่จะ ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรมากมายนักในเรื่องของการลงทุนในบริษัทที่เป็นกรีนนั่นแหละนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้เนาะช่วง กลางปีที่ผ่านมานะครับผมที่ตอนนั้นคุณอีลอน มัสก์ได้ออกมาประกาศว่าเทสลา จะ ยุติการรับบิตคอยน์ เพราะว่า Bitcoin ทำลายโลก <laughs> นะครับผมในขณะนั้นเรียกได้ว่าทำให้ Bitcoin crash ลงมาแบบโอ้โห ไม่รู้ใครจำกันได้ ถ้าใครจำกันได้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันนะฮะในช่วงนั้นเนาะก็คุณเคที่วูดก็ได้ออกมาพูดถึงนะฮะว่าสาเหตุในการ crash ในรอบนั้นนะฮะก็โอเค ส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการที่เม็ดเงินจากทางสถาบันเนี่ย ต้องหยุดชะงักลงนะครับ เพราะว่า concern ในเรื่องของ ESG เนาะหรือว่าสำหรับในกรณีของทาง Tesla เขาบอกในการให้สัมภาษณ์นะบอกว่าก็เป็นไปได้ที่ทาง คุณ Larry Fink หรือว่า CEO ของ BlackRock โทรหา Tesla หรือว่า Elon Musk ให้ หยุดในเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากังวลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่ Ethereum เปลี่ยนจาก Proof of Work กลายไปเป็น Proof of Stake เนี่ยดูแล้วจะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อ hash rate ของ Bitcoin แม้แต่น้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูในเรื่องของ difficulty นะหรือว่าความยากในการขุด Bitcoin เรียกได้ว่าใกล้ที่จะ all time high อีกรอบนึงแล้วนะครับเรียกได้ว่ามีคนขุดแล้วขุดอีกขุดเพิ่มแล้วขุดเพิ่มอีกเรียกได้ว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ดีในเรื่องของ fundamental ของ Bitcoin นะเพราะว่าความแข็งแกร่งของ Bitcoin เนี่ยมันสูงขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับมีช่วงที่ drop ลงไปแรงๆก็คือช่วง ปีที่แล้วนี่แหละเนาะที่มีในเรื่องของคนจีนได้ไล่คนขุดเหมืองออกไปนะฮะซึ่งก็กลับขึ้นมาอย่างทันควัน แล้วก็ทะลุ all time high อีกแล้วนะครับผมในขณะนั้นเนาะซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูก็ใกล้ที่จะทะลุ all time high อีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับความแข็งแกร่งของ Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของชาร์ตของราคา Bitcoin ในชาร์ต1 week นะอันนี้เป็นข้อมูลจากทาง T Analyst นะครับก็เลยได้ว่าตอนนี้ MACD week ใกล้ที่จะตัดเริ่มบีบใกล้ที่จะตัดนะฮะก็ถือว่าต้องรอจับตาว่าจะบีบแล้วก็จะตัดกันเหมือนตอนปี 2019 ตอนปี 2015 ใช่หรือไม่อันนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับเพื่อนก็ขอให้ชาร์ต week เขียวแล้วกันเพราะว่าถ้าชาร์ต week เขียวๆฟินๆเนี่ยก็น่าที่จะส่งผลให้ สามารถที่จะเล่นในระยะสั้นๆ 4 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง 1 day กันได้สนุกเพิ่มมากขึ้นถ้า time frame ใหญ่เป็นขาขึ้นนั่นเองก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะสำหรับทางชาร์ต week นะครับแต่ก็ถือว่าน่าลุ้นดีเหมือนกันในณขณะนี้นะครับทีนี้ก่อนที่จะไปดูเรื่องถัดไปขอคั่นด้วยผู้สนับสนุนรายการอย่าง Bybit กันก่อนเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับสปอนเซอร์โดย Bybit นะครับ Bybit เป็นกระดานเทรดคริปโตลำดับต้นๆของโลกนะครับได้รับความไว้วางใจจากนักเทรดทั่วโลกกว่า 10 ล้านคน ยอดเทรดในแต่ละเดือนเนี่ยกว่า 200,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับรวมถึงนะครับ Bybit ยังให้บริการในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น Spot นะครับ Future การฝากเงินแบบ P2P นะครับรวมถึงมีระบบการเทรด auto อย่าง Grid Bot ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่เสียค่าธรรมเนียมในการใช้บอทรวมถึงล่าสุดมีฟีเจอร์ใหม่อย่าง Copy Trading ให้เราสามารถเลือกคนที่เราชอบแล้วก็ Copy ได้เลยสำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับ Bybit ไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมทั้งการเทรดทุกคู่ spot นะครับรวมถึง Grid Bot ด้วยครับ พิเศษสำหรับแฟนๆ Crypto Dog นะครับฝาก 10 USDT ได้โบนัสถึง 5 USDT นะครับหรือ 50% นั่นเองนะครับอย่างเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงแค่การแจ้งข้อมูลข่าวสารเท่านั้นนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เหรียญ Immutable X กันบ้างนะครับก็ถือว่า ล่าสุดมีแคมเปญออกมาใหม่ล่าสุดนะครับก็ถ้าเราเข้าไปเทรดในเรื่องของตัวNFT นะครับผมที่ได้เป็นฟีเจอร์บนImmutable X กันเนาะซึ่ง Immutable X ทำในเรื่องของตลาดการเทรด NFT อยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็ถ้าเข้าไปเนี่ยก็จะสามารถที่จะได้รับ reward นั่นเองในการเทรดหรือว่าซื้อขาย NFT นะครับซึ่ง reward ก็จะราวๆ 100,000 เหรียญ IMX นะครับต่อวันนะฮะนี่ก็ลองเข้าไปศึกษาดูในเรื่องของรายละเอียดกันได้นะเผื่อถ้าใครซื้อขายในเรื่องของ NFT บน Layer 2 อย่าง Immutable X กันอยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็เข้าไปลงทะเบียนเนาะแล้วก็ ซื้อมากกว่า 300 บาทขึ้นไปนะครับหรือว่า10เหรียญขึ้นไปนะครับผมบน ตัวโปรเจกต์หรือว่าตัว NFT ที่เป็นฟีเจอร์บน ตลาดนี้นั่นแหละนะก็ลองเข้าไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างดีเนาะสำหรับแฟนๆเหรียญ Immutable X นะครับเรียกได้ว่าราคามันตกลงมาเรื่อยๆเลยถูกต้องไหมตอนนี้ก็ดูเหมือนที่จะพยายาม drive พยายามกระตุ้นตลาดนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าตลาด NFT ค่อนข้าง เหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับผมนะเพราะว่าก็ตลาดคริปโตก็ไม่ค่อยจะดีนัก NFT ก็เลยไม่ค่อยจะดีไปด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่า Immutable X ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่น่าจับตามองเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดอย่าง GameStop ก็เข้าไปจับมือกันด้วยนะถ้าใครจำกันได้นะครับก็สามารถที่จะให้คนเข้าไปซื้อ โปรเจกต์ NFT ที่อยู่บน Ethereum Layer 2 อย่าง GameStop กันได้นะครับผมนะจริงๆก็มีอยู่หลายเจ้าเนาะมีLoopring นะครับผมแล้วก็มี Immutable X ด้วยนั่นแหละนะครับสำหรับในเรื่องของตลาด NFT เนาะแต่ที่แน่ๆถ้าเราดู chain ที่ดูเหมือนจะเติบโตสำหรับ NFT ในช่วงนี้ก็คงหนีไปไม่พ้น Solana นะครับเพราะว่าก็ถือว่าตอนนี้ Solana นะครับใน 7 วันที่ผ่านมาเนี่ย volume เติบโตกว่า 123% นะและประเด็นคือ กินส่วนแบ่งการตลาดครึ่งๆกับ Ethereum แล้วถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าปกติแล้ว NFT volume เนี่ยส่วนใหญ่ Ethereum จะแบบ 80-90% ประมาณนั้นนะเนาะ เฮ้ยตอนนี้ Solana ครึ่งๆนะครับผมเลยดูว่า volume 39 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ Ethereum อยู่ที่ 72 39 กับ 72 ถือว่าอันนี้น่าจับตามองเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับทาง Solana นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งบล็อกเชนและกันที่เร็วแรงทะลุนรกนะครับผมสำหรับทาง Solana เนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ transaction หรือว่าราคาในช่วงปีที่แล้วถ้าใครจำกันได้นะฮะเวลาที่ Solana ขึ้นนี่ เรียกได้ว่าซิ่งจริงๆนะครับผมนะแต่ในขณะนี้ก็ราคายัง drop ลงมาอยู่เพราะว่าตลาดมันเป็นแบบนี้ด้วยนั่นแหละซึ่งในอนาคตก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะว่าโอเคพอตลาดมันเริ่มหาหลุมเจอแล้วเนี่ย Solana จะมีปฏิกิริยายังไงเพราะว่าต้องยอมรับว่า Solana ถือว่าค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็ มีพื้นฐานค่อนข้างดีแหละแต่ก็ติดปัญหานิดนึงคือมันล่มบ่อยนะครับผมมันล่มบ่อยนะก็ต้องรอดูว่าเขาจะ เรียกความเชื่อมั่นกับ chain นี้มาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็ถือว่าถ้าเราดูตอนนี้สำหรับ NFT ก็ค่อนข้างเติบโตมาแรงในณขณะนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Luna Classic กันบ้างนะครับล่าสุด MEXC นะครับก็ได้ออกแคมเปญนะว่าถ้าคุณเข้ามาเทรดใน Exchange อย่าง MEXC เนี่ยก็จะทำการ burn เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับเรียกได้ว่าปกติ 1.2% ถูกต้องไหมแต่ในครั้งนี้นะครับถ้าคุณโอเค เทรดเนี่ย volume มากกว่า 2,000 เหรียญนะครับหรือว่าประมาณสัก 60,000 บาทเนี่ย ก็จะ burn นะครับผมถึง 20 เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับ เหรียญ Luna นั่นแหละนะครับผมแล้วก็สำหรับ 50 คน ที่ เข้าไปใช้งานแล้วก็เข้าเงื่อนไขของทาง MEXC เนี่ยก็จะทำให้ burn อีก 1,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับเหรียญ Luna เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งแคมเปญแล้วกันเนาะเพื่อที่จะทำให้ ชาว Luna ที่ต้องการที่จะให้มัน burn เยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้าไปใน exchange นี้หรือว่าเป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่ก็ สามารถที่จะได้รับ ประโยชน์อยู่เหมือนกันนะสำหรับชุมชนชาวลูน่านะครับนะก็เป็นหนึ่งแคมเปญนั่นแหละนะที่ดึงลูกค้าเข้าไปนะอันนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันแล้วกันสำหรับทาง MEXC นะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะฮะยังไงอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผมเชื่อตัวเองเท่านั้นนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เหรียญ Luna C ค่อนข้าง drop มาอยู่พอสมควรนะทาง Luna C DAO นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ทวิตเตอร์ชื่อดังแล้วกันคนชาวแฟน Luna น่าจะติดตามทวีตนี้กันอยู่นะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมราคา Luna C มันร่วงจังเลยนะครับผมนะเขาเลยออกมาตอบเลยนะฮะเพราะว่าเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดคริปโตนะครับผมเพราะว่าคริปโตมัน crazy volatility อยู่แล้วหรือว่ามันผันผวนอย่างมากๆเลยนั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ เติบโตมากว่า 15x หรือว่า 15 เท่าใน 4 เดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งเขาก็บอกว่าคุณจะไม่ได้รับผลตอบแทนที่เยอะ ถ้ามันไม่ได้เสี่ยงเยอะหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่า high risk high return ซึ่งเป็นเรื่องปกติของตลาดคริปโตอยู่แล้วนั่นแหละนะครับผมซึ่งคนใหม่ๆที่โอเคมาถึงอาจที่จะเข้าไปใน Luna Sea เลยอาจที่จะยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันผันผวนขนาดไหนนะครับเขาก็ออกมาโพสต์เลยนะครับผมสำหรับในทวิตนี้นะรวมถึงล่าสุดยังมีในเรื่องของโปรโตคอลนะครับที่ชื่อว่า Iris Protocol นะครับซึ่งสามารถที่จะให้เราเอาเหรียญ Luna Classic ไป stake ได้นั่นแหละนะอันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำอะไรนะแต่ก็เป็นข่าวเฉยๆนะอันนี้ก็เขามองว่าคุณจะสามารถที่จะให้มัน burn เยอะขึ้นนั่นแหละถ้าคุณมาใช้โปรโตคอลนี้นะครับผมสำหรับคนที่ต้องการอยากจะ burn สำหรับเหรียญ Luna หรือว่าต้องการที่จะไป stake นั่นแหละนะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ผมไม่รู้ในเรื่องของความเสี่ยงนะเพื่อนๆต้องระมัดระวังแล้วก็ไปศึกษาโปรเจกต์นี้กันให้ดีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะ ยังไงนะอันนี้ผมแค่ทำข่าวเฉยๆนะครับไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสามารถได้สั่งซื้อกาแฟให้กับผมหรือว่าจะดูในเรื่องของตัวเนื้อหาพิเศษ Exclusive Content ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของพอร์ตที่ผมถืออยู่ต่างๆในขณะนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin ก็ยังไงอย่าลืมกดลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับแล้วก็สั่งซื้อตอนนี้ได้รับเนื้อหาอัปเดตฟรีในอนาคตนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ